นี่อยากให้เห็น มีหลายคนถามถึงเสื้อเปื่อย
เดี๋ยวพาพี่มอสซาเรลล่าไปจัดเสื้อวินเทจสัก สามสี่แสน
พวกมึงปล้นกูเลย
This Alexa for uh, like sixty thousand dollars is not gonna work, you know?
sixty thousand
Yeah.
เลนส์อันหนึ่งก็ล้านหนึ่งแล้ว กล้องอันหนึ่งก็สองล้านแล้ว
คลังแสงร้ายแรงมาก
เฮ้ยรู้สึกเลยว่ามันเสียงมัน
ใช่ค่ะ เพราะว่า panel พวกนี้คือ custom หมด
ที่เขาบอกว่าระดับ Hollywood นี่จริงไหม
จริงครับผมไปแล้วครับ
ก็นั่นแหละครับผม Spekulor Production House คนไทยในอเมริกา
เปิดเดย์คัดหนึ่งเทคหนึ่งพร้อม แดนแดนแดน
สวัสดีครับผม วันนี้เปื่อยDay มาอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ มาทำอะไรก็ไม่รู้
แต่ผมรู้
เฮ้ยทำอะไรวะ
ไม่มึงเป็นใครเนี่ย
รุ่นน้องไงรุ่นน้อง
รุ่นน้องมันดึงเรตติ้งไง
อ๋อมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเจียดเวลาเขาไปให้
ไม่เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเหมือนกัน
ไปตามด้วยตอนนี้
ชื่อชื่อช่องว่า
Greenmamba งูเขียวเลี้ยวผิดซอย
นี่นะครับวันนี้เราคือมาช่วยงานของคุณโอ๊คนะครับที่ชาวเปื่อยบอกว่าเฮ้ยโอ๊คไปไหนหายไปไหนอะไรเงี้ยโอ๊คมา busy กับการทำซีรีส์เดี๋ยวทำโฆษณาครับก็คือโอ๊คเป็นผู้กำกับในอเมริกานะครับผม
น้องมันมาเล่นอะไรกันในกองเนี่ย มาวุ่นวายปะเนี่ย
จำไม่ได้เหรอที่เพื่อนกัน
นี่จานนี่จานเยี่ยมาอย่างเก่าไอ้สัส
โบ้เลยหัวลั่นเลย
มาอย่างเก่าโบ้อย่างหมา
เหมือนมาให้ตบเหมือนมาตรงนี้มาให้ตบ วันนี้ครับได้เจอ Mossala101 แล้วครับ คือผมอ่ะคือเห็นเขาอยู่แล้วแหละ
ชื่อช่องชื่ออะไรนะ
มอส
มอสซาร่า
มอสซาร่า
ไอ้นี่ก็เรียกมอสซาเรลล่าล่าล่าอยู่เหี้ย
ว่ามันจะมันน่าจะหิวมันน่าจะหิวอะ
Mossala101 คือกู
ต้องวันวัน
อาจจะเป็นฟรีเวย์เดี๋ยวไปถามเขา one o one คืออะไร
เออเออเออ
ไปดูไหมไปดูไหม
ตามไปไปจากเราเป็นฆาตกรบนท้องถนนโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
อุ้ย
นี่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 อยากให้เห็น มีหลายคนถามถึงเสื้อเปื่อย
เขิน
น้องเสื้อเปื่อยไหนใครบ้างจำจำได้ไหมใครเป็นใคร
เขิน
นี่นะคะอันนี้อันนี้อันนี้น้องอะไรอะคะ
ตั้มครับผม
จานตั้ม
จันตั้มจันตั้มอันนี้
ผมชื่อท็อปครับ
น้องท็อปน้องท็อปจันท็อป
มีแฟนคลับเยอะครับคนนี้
น้องอิดน้องอิด แล้วอันนี้คะ
ผมไม่ผมไม่ได้อยู่ช่องเรา
เอา
ช่องตัวเองครับผม
ไม่เขาแค่มาดึงเลย
มาดึงเรตติ้งดีนะกูมาดึงช่องเรตติ้งให้พวกมึงอ่ะเขาไม่เอาพวกมึงแล้ว YouTube อ่ะ
มาทำอะไรมาทำอะไรนะ
ดึงเรตติ้ง
หลายคนที่ดูแบบช่องมอสนะคะแล้วบอกว่าอยากให้เนี่ย collab กับเสื้อเปื่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เป็นเกียรติอย่างมากเลย
ความจริง
เมื่อไหร่ดี
นี่เลยวันนี้เลย
ไม่ใช่
ไหนขอเสื้อมาเลยเอาเสื้อที่
ความจริงช่องผมก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ไป collab กับมอสซาเรลล่าคือผมมาคิดอยู่แล้วแหละว่าอยากไปแต่แบบผมมัน sub น้อยกว่าแล้วกลัวว่าไม่กลัวกลัวกลัวว่ากลัวว่าแบบเอ้ยเขาจะอยาก collab กับเราบอกว่าแบบว่าเราแม่งเด็กๆน้อยอ่ะ
โอ้แต่ว่าเรื่องเสื้อนะในพวกเสื้อวินเทจเสื้อวงเสื้ออะไรเงี้ยในอเมริกามอสว่าเสื้อเปื่อยเนี่ยเขาเจ๋งมากเลยหลายคนดูหลายคนดูช่องมอสแล้วก็แบบถามมาเยอะอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกนะคะมอสก็ไม่ได้มีความรู้แบบเฉพาะด้านก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะได้ร่วมแจมกับน้องๆนะอุ้ยรู้เลยว่าเป็นพี่พี่ๆแล้วกันนะคะ
ได้ได้เป็นพี่เลยครับ
โอเคงั้นตามสบาย
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พบรักที่จุดพักรถแม่สาวหน้าสดทำให้พี่หวั่นไหว
สวัสดีค่ะพิงกี้ค่ะ ที่นี่นะคะก็คือ Spekulor Production ค่ะ เราคือ Rental House นะคะที่เป็น one stop shop เรามีทั้งคนมีทั้ง location แล้วก็มีทั้งอุปกรณ์ค่ะ
ให้พี่พี่พิงกี้พาทัวร์หน่อยได้ไหม
พาทัวร์ดีกว่าว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง
พบรักถึงเชียงใหม่โดนขโมยหัวใจเอาไปทั้งใบ
นี่คือห้อง editing room ค่ะ editing bay นะคะ ห้องนี้เนี่ยก็คือสำหรับ post production และถ่ายเสร็จแล้วทุกอย่างผ่านไปละอ่ามาก็ถึงขั้นตอนการตัดต่อนะคะทำสีใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเลยก็จะมาที่ห้องนี้เลยคลังแสงร้ายแรงมาก
เอาตรงที่ตรงเนี้ยร้อยล้านปะ
อุ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
บ้าไม่ถึงหรอก
ตรงนี้ก็สามสิบล้านแล้วนะไม่ถึงร้อยล้าน
หมายถึงบาทนะ
ร้อยล้านบาทนะ
ร้อยล้านบาทนี่คือ
สามล้านเหรียญสามล้าน
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เฮ้ยรู้สึกเลยว่ามันเสียงมัน
ใช่ค่ะ เพราะว่า panel พวกนี้คือ custom หมด custom make เพราะมันจะ absorb เสียง แล้วอย่างโต๊ะเนี่ยก็มันมันต้องไม่ใช่โต๊ะแบบนี้ค่ะ มันจะต้องเป็นโต๊ะแบบโต๊ะห้องเสียงอะห้องสตูดิโออะซึ่งสั่งทำไปนะสามเดือนแล้วอะสองสามเดือนแล้วอะยังไม่ได้ เพราะจากโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่าง delay หมด
มันเหมือนห้องปาร์ตี้เลย
เนี่ยช่วงเนี้ยมึงไม่ค่อยมามึงปาร์ตี้บ่อยอ่ะ
เออเห็นอยู่
ไม่ค่อยมาถ่ายนะลูกเพจชอบมาตามไงพี่เบาหายไปไหนเบาไปไหนทุกทุกทุกวันนี้พี่ลูกเพจเขาเดากันเองละพี่เบาติดหญิง
สตูดิโอวันนี้เรากำลังถ่ายทำละครไทยนะคะที่ชื่อว่าชีวิตที่อเมริกาเป็นไงวะ หนังสือพิมพ์มาค่ะสองคนนะคะ
อ๋อเมื่อกี้พี่เพิ่งรับรับคนไปเองอะแล้วรับคนทำไมไม่ถามเขาล่ะ
เอ้า แล้วใครจะไปรู้อ่ะ
ให้ดู
โอเค
เฮ้ยคุณพี่โอ๊คจานไปอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ อยู่ข้างหลังแฟนเหรอ แฟน เฮ้ย น่ารักดีอะหุ่นอย่างนางแบบ เอาเหรอ ก็เล่นละครละครกันตอนที่สามแล้วก็ขอบคุณมากที่เปื่อยDay อุตส่าห์มาแจม
ผมต้องขอบคุณพี่ด้วย
มอสมากที่อุตส่าห์มาแจมด้วย
คือเราอยากจะแบบช่วยเหลือ support ธุรกิจคนไทยด้วยกัน อยากให้มันแบบโปรโมทอะให้มา เอ้ย รู้นะว่าอยากซื้อบ้านต้องไปที่พี่มด อ่า ร้านอาหารอร่อย Love to Eat นะ อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปซื้อรถนะพี่อาร์ตนะ อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราดิ้นรนเอ่อเราดิ้นรนมาจากเมืองไทยเนาะ มาสร้างชีวิตกันที่นี่ มาสร้างธุรกิจต่างๆ แล้วทำไมล่ะ เราก็นะ support กันสิ ถ้าอยากไปให้ไกลเนี่ย ถ้าไปคนเดียวเนี่ย มันจะไปได้เร็ว แต่ถ้าอยากให้ไปให้ไกลเนี่ย if you wanna go far go together.
ถ้ายูทูบเบอร์อย่างไรอย่างเปื่อยDay หรือมอสเนี่ยอยากใช้อุปกรณ์ที่นี่แล้วเอาไปใช้ในรายการนะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวให้ฟรีเลยฝากหัวให้หน่อย
ว้าว
เฮ้ยเอาตัวไหนดีกันดีวะเฮ้ยเอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน
พี่เมื่อกี้ผมถามแกโต๊ะเมื่อกี้ทั้งโต๊ะอะสามสิบล้านบาท ราคาแค่ตรงนั้นนะ
สามสิบล้านบาทอันนู้นพี่ตากล้องเลือกเลยเอาตัวไหนอยากตัวไหน
Hey guys, uh, my name is Chingis. So I work here at Spekulor as a rental technician and manager. Uh, as you can see, we have the variety of gear. This is actually not even the third of what we have, mm-hmm. just what's available today if it's not on the rental. And uh, I try to pull out different variety of things just to show you, you know. And this guy right here is actually the brand new, brand new addition to our Spekulor camera family. Uh, as you can see, nothing here, just a piece of uh, metal, you know.
Yeah, yeah.
You put the lens on, you put the monitor, you build it up.
So no,
but
no screen, no monitors.
No screen. You can add all of it, but not on the camera. You see, it's like completely
Yeah, you see a lot of connection.
Empty body. So this camera is specifically for high-speed work. You wanna
High speed.
Yeah, you wanna like uh, shoot a bullet.
Bullet?
Yeah, yeah, yeah. It,
Oh.
So it's a. Uh, I mean, the quality difference is there. You know, there's uh, of course some things that you cannot do with this camera.
Yeah.
But let's say you want to shoot high speed, this Alexa for uh, like sixty thousand dollars is not gonna work. You know.
Sixty thousand dollars for that one?
Yeah. Yeah. So this tiny camera is cheaper, but it's specifically for high speed.
Oh, I see, I see.
Is that true? If everything is
เหี้ยหมื่นนึงแล้วยังไม่ได้
one
ถ่ายไม่ได้เลย
No, one million.
This, this table, uh, this area, one million. Is that?
Is that true?
Maybe.
Maybe.
Angenieux D P Optima Zoom, about thirty-five grand just for this, you know.
เลนส์อันหนึ่งก็ล้านหนึ่งแล้ว กล้องอันหนึ่งก็สองล้านแล้ว
Kind of classic. Uh,
อันนี้
สวัสดีครับ
พี เค ทำอะไรที่ Spekulor ครับ
อ่าเป็นผู้จัดการที่นี่ครับผม
คือผมแค่อยากรู้ว่าวันนี้เราใช้อุปกรณ์กล้องตัวไหนถ่าย
วันนี้เราใช้ Red Gemini กับเลนส์อ่า Angenieux Zoom ครับ
ผมอยากรู้ว่ากล้องที่ พี เค ใช้ถ่ายเลนส์ราคาเท่าไหร่
กล้องที่ใช้ถ่ายตัวกล้องอย่างเดียวก็น่าจะประมาณเกือบห้าหมื่นเหรียญ ตัวเลนส์ก็ประมาณ สองหมื่น กว่า ใช่ ยังไม่รวมแบตเตอรี่
ยังไม่รวม
เทเลเด็กอุปกรณ์
สองล้านห้าจบจบใช้ถ่ายวันนี้อุปกรณ์จาก Spekulor
กล้องนะ
กล้องนี่แล้ว
ยังไม่
ยังไม่รวมไฟยังไม่รวมเลย
ยังไม่รวมไฟนะ
แต่ว่า production ของนี่คือโหดโหดสัตว์
เออสัตว์ดีกว่า
คือที่เขาบอกว่าระดับ Hollywood นี่จริงไหม
จริงครับผมไปแล้วครับ
นั่นแหละครับผม Spekulor Production House คนไทยในอเมริกา
คนเม้นมาเยอะมากว่าพี่ครับไปหาพี่มอสหน่อย
ใช่ครับ
ไปเจอพี่มอสหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะพิมพ์ก็ โอ้ยพี่ไม่ได้เข้าใจพี่พี่ผมอ่ะอยากจะ reach out หาพี่มาอยากจะ approach หาพี่มากเว้ยแต่ว่าเพราะว่าคนมาคอมเมนต์เหมือนกันว่าพี่มอสซาเรลล่าพี่ไปไปไป co เขาเลยพี่พี่พี่มาแบบ inbox เงี้ยแล้วแบบเชี่ยไม่ได้ ช่องเขาคน sub แม่งสามแสนสี่แสนแล้วเราเป็นเด็กน้อยอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะพวกผมอ่ะพูดคำหยาบแล้วช่องพี่อ่ะไม่มีคำหยาบเลยใช่ไหมไม่มีเลย
ก็พยายามพี่จะพยายาม
ใช่ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยไงถ้าเรา reach out ไปเราเขาอาจจะดูไม่ดีหรือเปล่า ถ้าเราแบบไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าดีกว่าไม่กล้าที่จะ reach out ไปจนวันนี้ได้มาเจอกันเพราะว่า Spekulor มาให้เจอกัน
ต้องขอบคุณที่นี่นะคะที่ทำให้เราได้เจอกันหลายคนบอกว่าอยากให้มอสเนี่ยเจอกับเสื้อเปื่อยเจอแล้วนะคะ
ครับผม
เป็นไงคะเหมือนลูกๆกับแม่
ไม่ถาม ก็นั่นแหละแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมขอถามคำถามหน่อยคือคือช่องพี่อ่ะชื่ออ่านว่าอะไรนะพี่
มอสลา
มอสลาอ่ะไปตามก็ได้นะ
มันมีที่มา
ที่มาพี่ชื่อมอสแล้วชื่อจริงพี่มัสลาก็เลยเป็นมอสลา one o one มันก็คือชื่อถนน Hollywood
ว่าแล้ว
Freeway one o one ซึ่งมันก็เป็นอยู่แถวๆที่เราอยู่ก็เหมือนว่าตอนเราจะไปถ่ายคลิปไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราต้องผ่านตรงนี้มันก็เหมือนว่ามันเป็นหนึ่งในการที่ทำให้พี่ได้ทำคอนเทนต์
ดูแล้วแล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ต้องมาทำคลิปอะครับ
ดี จริงๆพี่อ่ะเป็นคนชอบอ่าถ่ายภาพชอบแบบอยากเก็บเรื่องราวอะไรไว้นู่นนี่นั่นแล้วมีวันหนึ่งตอนที่มันเกิดโควิด ใหม่ๆแล้วตอนนั้นน่ะทุกคนน่ะชอบแชร์ภาพกันเฮ้ยที่เนี่ยกำลังแย่งอาหารกันกำลังคนแย่งซื้ออาหารพี่เลยว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะจำได้คลิปแรกอ่ะพี่ไป Costco
อ่า
แล้วก็พี่อยากรู้ว่าคนน่ะเขาแบบแย่งกันอะไรขนาดไหนแล้วถ้าเรารู้เราก็รู้คนเดียวพี่เลยทำคลิปแล้ว
อ่า ถ่ายไหม
อ่า
ก็ให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยตอนนี้อเมริกา
เป็นแบบนี้สถานการณ์อย่างนี้
เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ใช่แล้วพี่ให้คนดูอ่ะเห็นเองน้ำหมดอะไรหมด
อ่า
แล้วให้ทุกคนที่เขาอยากรู้ได้เห็นแค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นเหมือนคนเขาก็ไปแชร์ไปอะไรกันพี่ก็เลยเฮ้ยคลิปเราก็เป็นประโยชน์แล้วหลังจากนั้นแล้วตอนนั้นสถานการณ์โควิดใหม่ๆจำได้ไหมทุกอย่างแบบเปลี่ยนวันต่อวันอ่ะวันนี้ปิดวันนี้สั่ง
อ่า ค่อนข้างโหด ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อะไรเพราะว่าฉุกเฉินนู่นนี่นั่นพี่ก็แบบ
มีประท้วงด้วยอะไรด้วยเออ
โอ้โหพี่พี่แบบ
Black Lives Matter
เออ
ตอนนั้นพี่ไม่ได้คิดเลยนะรู้ใช่ไหมตื่นเช้ามาอัปเดตข่าวไปทำคลิปแล้วมานั่งตัดตัด
อืม
เสร็จวันตีสองตีสามเมืองไทยแล้วพี่ก็อัพแล้วพี่ก็ทำแค่นั้นพี่ไม่เคยอ่านคอมเมนต์เลย
เดี๋ยวนะ พี่ตัดเองพี่ตัดเอง
ทุกคลิปพี่ตัดเองหมด
เฮ้ยดี
จริง
โคตรดี
มาก
โอ้ยขอบขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดีจริง
ยิ่งรู้ว่าพี่ตัดเองยิ่งรู้เลยว่าแบบเออพี่ใส่ใจ
เออตัดเองเลือกเพลงเองเพราะฉะนั้นนึกออกไหมเราไปถ่ายคลิปบางทีเหนื่อย
อ่า อ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
กลับมาแล้วแบบพี่ใช้เวลาตัดนานมากเพราะ
ใช่ใช่
นั่งเลือกเพลงอะไรเงี้ย
ใช่
นู่นนี่นั่นเออมันก็เลย
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเห็นความพยายามของพี่เขาก็เข้าไปกด subscribe กดไลค์ให้ช่องเปื่อยDayด้วยนะครับ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขา
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
มอสลามอสลา
เดี๋ยวนี้มึงขายเก่งนะ
วันโอวัน
การทำ YouTube อะมันค่อนข้างที่จะใจแม่งต้องนิ่งกว่าทำทีวีทีวีคนด่าคนอะไรเราไม่ได้ยิน YouTube นี่ถึงเลย
ใช่ อ่าน
เออ
คอมเมนต์ถึงเลย
คอมเมนต์มาเต็ม
ทีเลย
ใช่
พี่โดนบ้างวะ
โอ้โหคือเอาจริงๆนะการทำ YouTube เราอยากจะทำให้ถูกใจทุกคนแต่ว่า
ใช่
ไม่ได้
ร้อยคนก็
ร้อยความคิด
ร้อยความคิดบางทีก็จะให้ถูกใจทุกคนก็ยากแต่ถ้ายังไงก็ติชมกันมาได้
แต่
ได้ใช่
ตลอดแต่ก็เบาๆหน่อยนะ จิตใจไม่ค่อยแข็งแรง
ใจอ่อนแอใจอ่อนแอ
ในที่สุดก็ได้มาเจอแล้วเราจะมี collab กันไหมสรุป
อ้าวพูดไปแล้วนี่พาเดี๋ยวพาพี่มอสซาเรลล่าไปจัดเสื้อวินเทจสักสามสี่แสนพี่ให้พี่เขาเตรียมเงินไว้
เออ เอา
สามสี่แสน
สามสี่แสนนี่คือร้านหรือซื้อต่อจากเรา
เออสามสี่แสนเลยเหรอ
กูไม่ต้องพาไม่ต้องพาเข้าไปตลาดพาไปบ้านไหม
เออพี่ไปซื้อบ้านผม
เอางี้พวกมึงปล้นกูเลยพวกมึงปล้นกูเลย
เราทำอย่างนี้กันมาหลายคนแล้วเขาหายกันไปหมดเลย
ถ้าจะขนาดนี้ขนาดพี่แบบไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้แต่ว่าพอได้เข้าไปเดินตะลงตลาดรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีเสน่ห์แล้วทุกอย่าง
มันมีเสน่ห์ไหม
น่า
มันไม่รู้สิมันแบบที่นี่ด้วยเนาะเอาจริงๆถ้า
เนอะ ใช่ใช่
จริงจริง
พูดถึงของวินเทจมันต้องอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
จริง
งั้นก็แสดงว่าสักวันเราจะต้องไปกันแน่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
collab แน่นอนครับ
สักวันที่ไหนดีลองคอมคอมเมนต์กันมาดู
จะดูจักได้ครับ
จะจากเมืองไทยเออดีแล้ว
ไกลไปไหม งั้นก็ฝาก
งั้นก็ ให้พี่มาฝากดีกว่าจบ
เออ
หาอ้าวฝากอะไรอ่ะ
โยนโยนโยน
ฝากอะไรวะ
โยนโยน
อะไรก็ได้พี่ปิดปิดแบบเท่ๆไปเลยพี่
โน่ปิดแบบสไตล์พี่อะ
เออปิดแบบ
อะไรวะ
เวลาพี่ปิดเวลาพี่ปิดวิดีโอพี่ปิดยังไง
อะไรวะ
อ๋อพี่ปิดอย่างนี้เหรอ
ไม่มึงอะไร
เออ คือพวกมึงอะไรวะเฮ้ยคนรู้หมดเลยว่า Mossala เป็นคนยังไงนะน้องอะไรอย่างเงี้ยโอเคยังไงก็ฝากถึงแฟนๆเสื้อเปื่อยนะคะที่มาคอมเมนต์ช่องมอสด้วยเดี๋ยววันหนึ่งก็จะได้ร่วมงานกับน้องๆนะคะก็วันนี้ดีใจมากเพราะว่าได้เห็นแต่คอมเมนต์เสื้อเปื่อยยังไงยังไงคือมอสยังไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครแต่พอได้มาคุยกับน้องๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนน่ารักมากๆแล้ววันนี้นะทาง Spekulor เนี่ยก็เหมือนเป็นจุดที่ทำให้เราได้เจอกันแล้วเดี๋ยวเราต้องมีคลิปเจอกันแน่นอนครับผมแจ็คแป๊บโฮ อะไรวะ